นี่เดี๋ยวกำลังจะออกไปกินข้าวขาหมูชื่อดังที่สุดในกรุงเทพมหานคอรอีกเจ้าหนึ่งเลยนะท็อปทูเลยก็ได้อ่บอกว่าท็อปทูเลยครทุกคนนี่ฮะข้างนอกนั่งนะใครจะนั่งชมวิวอ,อ่อนั่งพักผ่อนหรือจะเข้ามาดูทีแอร์เย็นเย็นฉ่ำๆเดี๋ยวเราจะไปเลยฮะทุกคนแป๊บหนึ่งนะฮะเรากำลังจะออกเดินทางจากเดอะวิลล่า วิลล่า77ทุกคนอาะดูบรรยากาศสัทุกคนจ้านี่ฮะบรรยากาศรสูรูรามาเห่ามากๆทุกคนนี่ฮะเห็นไหมฮะนี่นี่ทุกคน บรรยากาศแบบวีไมากๆกแล้วก็บรรยากาศกันเองส่วนตัวมากทุกคนเมื่อเช้าเรามาทานข้าวเช้าตรงนี้กันฮะแม่บ้านน่ารักมากบริการดีสุดยอดส่วนตัวมากแล้วก็มีต้นตะขงตะขบมีปักคราฟเดี๋ยวเราเดินไปนะฮะจะได้รู้ว่าร้านขาหมูเนี่ยอยู่ตรงไหนนะฮะออกไปปั๊บเกือบจะเจอปุ๊บเลยฮะทุกคนนี่ฮะปักคราฟเรามาดูกันหน่อยนะฮะ เราลืมกระเป๋าเดี๋ยวเราไปเอากระเป๋าก่นทุกคนนี่บรรยากาศข้างบนเห็นไหมฮะบรรยากาศดีมากลมลืนม,ม,มากทุกคนนี่ฮะต้นตะขบต้นใหญ่มากเลยเราชอบมากเลยเมื่อเช้าเนี่ยมีเสียงคล้ายๆกับมีเสียงกบอะไรประมาณนี้ทุกคนดูปลาใหญ่มากธรรมาชาติมากส่วนตัวสุดๆนะฮะนี่ฮะดีมากเลยเดี๋ยวเราเดินออกไปแล้วนะเดี๋ยวปเอากระเป๋ากันทุกคนจะ้ะ บรรยากาศน่ารักมากทุกคนดูสิที่สําคัญเนาะมีผลิตภัณฑ์ด้วยนะฮะเ่ทรงวุธรังนกทรงวุธนะฮะเป็นรังนกจากชุมพรซึ่งเราก็รู้อยู่ว่าที่ชุมพรเนี่ยเขาดังเรื่องลือชื่อเรื่องรังนกประตูภาคใต้กล้วยเล็บมือนางเกาะรังนกเพราะว่าเคยไปหาดทรายรีอะทุกคนนี่ยบรรยากาศโคตรขลังแล้วก็สวยงามมากทุกคนคือ รู้เลยว่านี่คะส่งวุธนรังนกคื้สินค้าคุณภาพแน่นอนเพราะว่ารังนกต้องแบบที่ชุมพรเท่านั้นนะอันดับหนึ่งเลยนะฮะเขาเรียกว่าเป็นคำขวัญประจําจังหวัดของชุมพรเลยนะกล้วยเล็บมือนางประตูภาคใต้ไหวเสด็จในกรมชมหาทรายรีอะไรอย่างเงี้ยหาทุกคนนี่ห้เราออกไปประมาณ200เมตรก็จะเห็นถนนใหญ่ซึ่งเป็นถนนเส้นลาดพร้าว 7 1 71, ถูกไหมฮะแล้วแต่ละซอยเ็จะเรียกว่านิวาส1 2 3 4ที่นี่คือนิวาส4นะฮะนาทนิวาสนะฮะทุกคนโอ้ยต่ทำไมเราโชคดีอย่างนี้ชีวิตแบบว่าใช้ชีวิตแบบคุ้มมากมาทำหลักสูตรก็ได้งานมาฝากได้เป็นชิ้นเป็นอันเป็นคลิปอะไรอย่างนี้นะทุกคนช่องเราจะเล็กก็จริงนะบางคนมีคนติดตามเยอะมากแต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสมาสัมผัสความดีงาม ต่างๆเหมือนกับเรานะอันทุกเราช่องของเราถือว่าเป็นมงคลมากคลิปทุกคลิปสถานที่ที่เราเคยไปเที่ยวไปเยือนเนี่ยนี่ฮะถือว่างดงามเพราได้เจอกันหลอยยาญมิตรได้เราได้เข้ามาพักนะฮะอย่างน้อยเนี่ยก็ได้เห็นถึงความบริการที่ดีร้านไหนแซ่บร้านไหนอร่อยถ้าเกิดว่าบริการไม่ดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยฮะก็เราก็ไม่พูดถึงนี่ข้างในดอกยุงทองสวยมาก อย่างไปมาแล้วสุดใช่ไหมฮะเราก็จะเจอโรงแรมอะไรดีๆเยอะว่าสิธี้ซิตี้ลอฟเรสเดนกิงโทไซเอสเทียพาราโซภูเขาฮอสเชลณทับเที่ยงนะฮะอเอสซีโร,รโรงแรมเอสซีหัดใหญ่ที่คอหงโรงแรมเดอะเมสโรงแรมอเอเอเรซเดอะเรซไอเอไอเอสีที่หัดใหญ่ใกล้กับมออเยอะอาหารลำปาง ล้ำปางก็ณนะบ้านแม่บ้านนายอำเภอที่โคราชโอ้เยอะมากพูดไม่หวัไม่ไหวรีสอร์ทคลองสวนพลูแม้แต่ระดับโฮมสเตย์ก็ไปมาแล้วนะฮะโฮมสเตย์อย่างโฮมรีสอร์ทนั่นเป็นรีสอร์ทที่แบบอยู่ใกล้มนตรีโลกโฮมสเตย์แบบล่าสุดที่ไปมาวิทยานะฮะชื่อว่า S อสโซสเตโอ้โหบรรยากาศดีมากเป็นบ้านพี่เอกสอนละ์รหูก็ไม่ไกลจากกันนะฮะใครมีรถยิ่งสะดวกดวทุกคนอ่ะร้อนไหมครับทุกคนหิวข้าวไหมเดี๋ยวเราไปกินขาหมูกันนะฮะชื่ออาจจะจํายากเรามาดุนกันว่าใครจะจําชื่องานมากอยู่ตรงนั้นนี่ว่าซอย13เลยตรงข้ามกันเลยฮะยิงยืองกันเลยถามว่าทําไมร้านอินเนี่ยเยอะแยะนะฮะทำไมถึงไม่ไปทานเอา้าแสดงว่ามันต้องมีอะไรฮะร้านที่เราไปต้องมีอะไรดีถูกไหม ร้านที่เราไม่เข้าแสดงว่าต้องมีอะไรอะไรที่เราต้องไม่เข้าถูกไหมอ่ามันต้องมีอ่ะฮัาต้องบอกต่อสิ่งดีๆค่ะสิ่งที่ไม่ดีเราไม่ต้องไปพูดถึงอะไรมากมายนะฮะทุกคนปล่อยให้ไปตามธรรมชาตินะฮะบางบางร้านบางที่เนี่ยห้าดาวสิบดาวเราก็ไม่ไปนะมันเหมือนกับอ้เขาเรียกว่าอะไรนะเราไม่จําเป็นต้องไปทุกร้านนะฮะถูกไหมในประเทศนี้เราก็เลือกร้านที่ดีจริงๆสิฮะทุกคนนะี่ฮะดอกแก้ว ร้านที่ดีจริงๆที่พักที่ดีจริงๆอยู่ในซอยแค่ไหนก็เป็นเพชรในตมอย่างงาี Villa. Villa 71, ้เดวิลล่าวิลล่าเจ็ดเอ่ดรัดรพราวใกล้กับอีสต์วิวเดี๋ยวเราไปอีสต์วิวด้วยดีไหมทุกคนฮะไปเซนตันอีสต์วิวกันนะฮะเดินจากตรงนี้มีตลาดผู้ใหญ่อ้วนอยู่ตรงนี้จะมีตลาดทุกเย็นนะฮะนี่ฮะปลายทางเข้าเดวิลล่าเดวิลล่าเจหนึ่งรีสอร์ทนะฮะ อันนี่ไงเข้าขาหมูเล่าคุงกีที่เรากําลังจะเข้าไปเล่าคุงกีใช่ไหมเราออกเสียงถูกไหมฮะทุกคนนี่ฮะทุกคนเล่าคุงกีนากทีวาสิบสามซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสํานักงานเขตลาดพร้าวนะฮะทุกคนโอ้ยเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสองทุ่มาทุกคนนี่ฮะมาแล้วถึงเลยเทียวลามี้ดังมาแซบมาทุกคนนี่เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะทุกคนนะ โอ้ยทุกคนนี้ฮะอ,อยู่ตรงห้ามกับนักนิว่าสี่แล้วก็ปัดซอยนักทวาสิบสามเลยฮะทุกคนเลิดมากทุกคนดูสิหน้าทา,านเวลามีดูสินะฮะมีทั้งก๋ดดยวยเตี๋ยวลงก๋วยเตี๋ยวรอดนะฮะกระเพราขาหมูก็มีนะฮะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะวิลลรานแบบว่าดังมากร้านนี้อร่อยแซ่บมากะ่ะนะฮะเลิดเล็ดเลด,ดูในซอยนี่ฮะ ลาดพร้าว71สอนะฮะซอยตรงข้ามกับทางเข้าเดอะวิลล่า71รีสอร์ททุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะฝาก EP นี้ก่อนทุกคนดูหน้าตาสิ